ก็สำหรับวัตถุประสงค์ในการ จัดการแข่งขัน กีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับคัดเลือกระดับภาคกลางนะครับทั้งนี้ก็เพื่อ ส่งเสริมให้ นักเรียน นะครับของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความถนัดทางด้านกีฬานะครับได้มามีโอกาสนะครับมีพื้นที่ในการ แสดงความสามารถรวมถึงให้ เกิดการ สร้างความรักความสามัคคีนะครับรู้จักระเบียบวินัยรู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัยแล้วก็ จะมีโอกาสนะครับนอกจากจะเป็นนักกีฬาในระดับภูมิภาคแล้วนะครับในอนาคตกีฬาก็ถือเป็นอาชีพนะครับก็อยากจะส่งเสริมในเรื่องนี้ให้นักกีฬาท้องถิ่นนะครับที่มีความสามารถนี้ได้มีไป ได้มีโอกาสไปแข่งขันเป็นตัวแทนนะครับในระดับประเทศในโอกาส